สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะวรดาก็กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ลงคลิปห่างนะคะ ช่วงนี้มันยุ่งนะคะ ยุ่งหลายอันหลายอย่างไม่รู้จะหันหน้าไปถึงไหน แวบๆก็ค่ำแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ว่าจะลงคลิปก็ต้องทำเกี่ยวบองตอนเช้าเลยนะคะ ตื่นแต่ตีสี่นะคะยังไม่ได้นอนพักเลยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มาพบพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็พยายามให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าดีๆ ตลอดทั้งลดทั้ง ทั้งแบบแถมค่าส่งฟรีนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดามาวันนี้ก็มาพบกับท่านมีสินค้านำเสนอให้ท่านสวยๆงามๆนะคะ ร้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ก็โอ้ทุลักทุเลเนาะเพราะว่ามันเป็นการแบบทำของเก่ากับของใหม่ใส่กันนะคะ มันก็เลย แบบ adapt adapt ใส่กันบางทีก็ยืดหยุ่นใส่กันเยอะมากนะคะ มันเป็นงานยากยากกว่าที่เราสร้างใหม่ แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะวรดาเงินก็ร่อยหรอนะคะกราบ เรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ก็ ช่วยอุดหนุนวรดาด้วยนะคะ เราจะได้สร้างร้านให้เสร็จเร็วๆนะคะ จะได้มีที่ไลฟ์กว้างๆตั้งหน้าร้านนะคะพ่อแม่ก็จะได้ดูสินค้าสวยๆหลายๆแบบตอนนี้มันอยู่ในห้องก็รู้สึกคับแคบหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นผ้าซิ่นนะคะ เป็นผ้าซิ่นเนาะ เป็นผ้าซิ่นค่ะ เอาเป็นราคาถูกสตาร์ทไปเลยนะคะ จากผืนนี้เจ็ดเก้าเก้านะคะเจ็ดเก้าเก้าวรดามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ช่วงนี้จัดโปรให้นะคะ ลดแล้วลดอีกนะคะ เอาห้าร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือราคาปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแล้วให้ท่านนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีอีกนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือเนื้อดีมากนะคะ ตัวนี้เนื้อดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านดูเนื้อดูลายของเขาเลยนะคะ สวยค่ะวรดาให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบสวยค่ะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ตรงปกไม่โกหกพ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นวรดาให้ท่านพิเศษเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะคะ สินค้าเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมครามธรรมชาติของชาวไทยนะคะ ของชาวบ้านทอมือนะคะ อันนี้อุดหนุนชาวบ้าน ถ้าขายนอกจริงๆนะขายตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ ตัวนี้บางทีกลุ่มแม่กี่ทอก็จะขายราคาเต็มนะคะ แต่วรดามาจัดลดนะคะ แถมส่งฟรีอีกนะคะ ช่วงนี้หมุนหมุนเงินมากเลยนะคะ เอาเงินมาบางคนอาจจะมองว่าโอ้ยมันนิดเดียวเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคนเรากำลังไม่เหมือนกันกำลังวรดาน้อยนี้ก็ถือว่าเยอะนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องอุดหนุนวรดาทุกคนก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ วรดาจัดโปรให้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบมาพื้นที่สองนี้นะคะ พื้นที่สองนี้ก็สวยเป็นลายเอสนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็ลดให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะ สินค้าของเราเราจะจัดโปรให้ท่านอยู่เรื่อยเห็นไหมคะ สวยงามห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ พุงก็ออกแล้วค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะวรดาพิเศษให้ท่านนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะจัดโปรให้เลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะวรดาพิเศษให้นะคะเป็นผ้าฝ้ายย้อมมืออันนี้เป็นลายเอสลายพระราชทานสวยค่ะเนื้อดีเนื้อแน่นนะคะ สปายก็ได้เสื้อก็ได้นะคะตัวนี้ไม่ต้องอัดกาวก็ได้เพราะว่าเนื้อของเขาแน่นนะคะเราก็ให้ท่านเพียงห้าร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะคะสินค้าสวยตรงหน้าปกไม่โกหกพ่อแม่พี่น้องนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะวรดาพิเศษให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะโอเคนะคะ มาผืนต่อไปนะคะผืนนี้ก็สวยค่ะ ผืนนี้ก็สวยค่ะอันนี้จะเป็นลายหมีขั้นนะคะเราก็ให้ท่านพิเศษเหมือนกันห้าร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะคะแบ่งปันถูกๆเลยปกติตรงนี้ต้องขายอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทวรดาพิเศษให้ห้าร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะคะเป็นผ้าฝ้ายย้อมคามแท้สกลนครนะคะสวยค่ะสินค้าของเรางามดูเชิงดูลายได้เลยนะคะให้ท่านพิเศษห้าร้อยเก้าสิบนะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกไม่โกหกพ่อแม่พี่น้องนะคะสวยแท้แน่นอนแบ่งปันท่านเพียง ห้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะโอเคสินค้าของเราบางอย่างก็ มีค่าส่งอย่างเกี่ยวบองก็มีค่าส่งนะคะเราก็จะแยกแยกกันออกไปนะคะเกี่ยวบองวันนี้ทำก็ส่งหมดเลยนะคะวันนี้นะคะ ส่งหมดเลยนะคะเกี่ยวบองวันนี้ โอเคนะคะผืนที่สามผ่านไปแล้วมาผืนที่สี่อันนี้ลายมงกุฎเพชรนะคะ ลายมงกุฎเพชรสวยค่ะ สวยค่ะเนื้อดีค่ะ เนื้อดีแน่นอนค่ะวรดามาแบ่งปันท่านมีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยดูลายดูเชิงนะคะสวยแท้แน่นอนแบ่งปันเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะห้าร้อยเก้าสิบแบ่งปันท่าน สุดๆเลยนะคะพิเศษไปเลยนัมเบอร์สี่นะคะเป็นผ้าทอมือของชาวบ้านจังหวัดสกลนครนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะวรดาพิเศษให้นะคะเต็มที่ให้เลยพิเศษสุดๆห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเต็มที่นะคะดูลายของเขาสวยค่ะ เนื้อดีมากดูนะคะดูอย่างนี้ยิ่งสวยนะคะนี่ค่ะสวยมากนะคะสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะหาดูว่ามีกี่ผืนนะคะ มีกี่ผืนเราจะมาลดให้ท่านนี่อีกหนึ่งผืนนี่ค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งผืนราคาเดียวกันนะคะวรดาก็ให้พิเศษนะคะนี่ห้าร้อยเก้าสิบนะคะแบ่งปันสุดๆสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะจากร้อยจากเจ็ดร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบแบ่งปันอันนี้ผืนที่ห้านะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะคะห้าร้อยเก้าสิบจัดส่งฟรีนะคะแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะสวยค่ะสินค้าของเราโอเคดูน้ำดูเนื้อดูลายของเขาเลยนะคะสวยค่ะให้พิเศษนะคะเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ ราคาเต็ม เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ดูลาย ดูเชิงสีเข้ม ตัดเสื้อคลุมก็ได้นะคะ ตัดผ้าสปายก็สวยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าให้ร้านเข้าเรียบร้อยแล้ววรดาจะไปตัดเป็นสปายมาขายหรือว่าตัดกระโปรงเอนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ เราก็ให้ท่านพิเศษนะคะ ตัดให้เลยจะสวย เดี๋ยววรดาจะมาดูอ๋อเอาดักแด้ก็แล้วกันนะคะนี่ค่ะ ดักแด้ใยไหมนะคะ ชีกวางนะคะ ดักแด้ชีกวางสวยค่ะ ตัวนี้ก็ยังให้ท่านราคาเดิมอยู่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีจากราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราให้ท่าน เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ สวยค่ะ ให้พิเศษเลย เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ number หกนะคะ พิเศษสุดๆให้เลยนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ เราเต็มที่ให้เลยนะคะ ราคาของเราพิเศษไปเลย พิเศษสุดๆเลยนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ เนื้อดีเนื้อแน่นงามมากเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อดีเนื้อแน่นค่ะ สวยค่ะ ดูลายของเขางามมากนะคะ มาอีก number เจ็ดเดี๋ยวจะสลับสีทองนะคะ นี่งาม เนื้อดีเนื้อละเอียดนะคะ เหมือนผ้าไหมเลยนะคะ ผ้าไหมยังผืนละพันกว่าบาทนะคะ อันนี้เพียงไม่ถึงพันนะคะ เราให้ท่านเจ็ดร้อยจัดส่งฟรี สวยค่ะ รับรองงานของเราไปตัดแล้วคุ้มค่า คุ้มเงินจริงๆนะคะ อันนี้ก็พิเศษให้เลย เจ็ดร้อยบาทนะคะ จัดส่งฟรี เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ พิเศษให้ท่าน เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ สินค้าของเราให้ท่านพิเศษนะคะ สินค้าทุกอย่างโอเค ทุกผืนงามมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ให้แบ่งปันไปเลยนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ให้ท่านเพียง เจ็ดร้อยบาท ดูลายดูเชิงของเขาสวยมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ สวยมาก โอเคนะคะ แล้วเราก็มาอีกนะคะ อันนี้เป็นสีบอลสวยมาก ตัวนี้สวยจริงๆ สีบอลบอลบอล สีบอลอมเทา อันนี้สวยสีจริงงาม สีบอลอมเทา ดูตัวจริงยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้สวยสุดๆเลย วรดาก็ให้ท่านพิเศษ เจ็ดร้อยบาทนะคะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็น number แปดนะคะ เป็น number แปด สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันท่านสุดๆนะคะ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เจ็ดร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอน แบ่งปันท่านดูลายดูเชิงของเขาเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยนะคะ ดูลาย ดูเชิง ดูลายดูเชิงสวยมากๆนะคะ ให้พิเศษ เจ็ดร้อยบาทค่ะ มาอีกนะคะ number เก้าอันนี้ก็เป็นสีทอง สีทอง ดูสิคะ งาม สีทองสะเก็ดดำตัวนี้งามดูลายของเขา ตัดผ้าซิ่นก็ได้ตัดเสื้อคลุมก็สวยค่ะตัวนี้ตัดอะไรก็น่ารักตัดอะไรก็ดีให้ท่านเจ็ดร้อยบาทจากราคาเก้าร้อยเก้าสิบนะคะให้ท่านเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะวันนี้ให้พิเศษเจ็ดร้อยบาทนะคะพิเศษสุดๆเลยสินค้าทุกอย่างวรดาก็ให้ท่านเต็มที่ราคาเต็มเหนียวแล้วจ้า นะคะพิเศษนะคะ โอเคมาอีกนะคะมาอีก มาอีกวรดาจะยก แคนดี้นะคะคามแคนดี้นะคะคามแคนดี้ตัวนี้ก็ให้พิเศษเจ็ดร้อยบาทจริงๆต้องเก้าร้อยเก้าสิบ คามแคนดี้นะคะสวยสีไม่ลอกสองตะกอนะคะตัวนี้เขาเรียกคามแคนดี้นะคะ ช่วงนี้ยังไม่สั่งของเข้ามานะคะแคนดี้เพราะว่าเรายัง รอหน้าร้านอยู่นะคะ เอามาแล้วมันก็จะแน่นกันอยู่ในนี้นะคะเราก็รอนิดนึงนะคะเพราะแคนดี้ก็ทำเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอเคนี่เรียกคามแคนดี้นะคะ มาอีกนะคะตัวนี้เราก็จะมาเป็นคาม ครามทอมือสกลนครนะคะ สวยค่ะ คามทอมือสกลนครมากๆเอาขอสตาร์ทด้วยที่กว้าง โอ้ยผืนนี้งามนะคะ ถ้าเอาไปตัดเสื้อคลุมจะสวยสวยตัดผ้าซิ่นก็งามวรดาก็ให้ท่านน่ะสุดๆนะคะตัวนี้โอ้โหทำไมไม่มีใครเอาไปเป็นเจ้าของเจ็ดร้อยบาทนะคะจริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายเก้าเก้าเก้านะคะอันนี้ให้เพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะตัวนี้วรดาก็ให้ท่านนะคะ number สิบเอ็ดนะคะให้ท่านสุดๆไปเลย number สิบเอ็ดนะคะสวยจริงๆสวยจริงๆสวยที่สุดนะคะเราให้ท่านนะคะเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าสองตะกอสวยค่ะ ดูลายของเขาไม่เกาะไม่ดึงนะคะรับประกันการันตีได้ไม่เกาะไม่ดึงนะคะ ไม่เกาะไม่ดึงสวยมากนะคะไม่เกาะไม่ดึงนะคะคุ้มค่าคุ้มจริงๆค่ะตัวนี้วรดาก็ให้ท่านพิเศษนะคะ โอเคมาตัวนี้อีก อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้เป็นสองตะกอเหมือนกันเนื้อเรียบค่ะ นี่ค่ะสีครามน้ำทะเลสวยนะคะ ดูสีของเขาสิคะนี่สวย ดูเชิงดูลายงามค่ะคนอ้วนก็ใส่ได้คนผอมก็ใส่ได้นะคะ ถ้าถ้าเดี๋ยวลงตัวแล้ววรดาจะไปตัดกระโปรงเอลายเฉลียงลงมานะคะตัวนี้สวยค่ะเราก็ให้ท่านเจ็ดร้อยบาท จากเก้าเก้าเก้านะคะเก้าเก้าเก้าให้เจ็ดร้อยบาทนะคะสุดๆไปเลยให้เจ็ดร้อยบาทนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันให้ท่านเต็มที่นะคะ สินค้าทุกอย่างสุดๆไปเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นพิเศษงามมาก number สิบสองนะคะ number สิบสองสวยค่ะ สินค้าของวรดาทุกผืน ตรงหน้าปกไม่เคยโกหกพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ขายด้วยความจริงและจริงใจนะคะ สวยมากๆนะคะ ดูเชิงของเขาก็สวยค่ะ ผ้างามมากนะคะ ผ้าสวย มาตัวนี้นะคะสี่ตะกอ สี่ตะกอลายลูกแก้วยกช่อยกดอกสวย ครึ่งท่อนลายจตุคามอันนี้ เจ็ดร้อยเหมือนกันจริงๆจตุคามนี้ต้องเก้าร้อยไม่ลด เพราะว่าจตุคามนี้ทำยาก บางกลุ่มบางที่ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แต่วรดาขายเอาพออยู่ได้นะคะ นี่ค่ะ ลายจตุคามครึ่งท่อนนี่หายากมาก วรดายังชอบเลยนะคะนี่สวยนะคะ สวยจริงๆ สวยมากๆนะคะ วรดาก็ยังแบ่งปันให้ท่านอยู่นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ลายจตุคามครึ่งท่อนนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษไปเลยเห็นไหมคะ สวยท่อนบนก็สวยท่อนล่างก็สวย ให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้ number สิบสามนะคะ วรดาก็ให้ท่านนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ สินค้าของเรางามแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลย ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทยังส่งฟรีให้ท่านอีกนะคะ ช่วงนี้ยังจัดโปรส่งฟรีใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ก็สตาร์ทพิเศษต่อ ต่อช่วงกันไปเลยนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ โอเคอ่ามาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ครึ่งท่อนสวยค่ะ ลายนี้ยิ่งสวยนะคะ อ้าว ผมอะไรมาเข้าลูกกดตาเนี่ยดึงไม่ออกเลย ครึ่งท่อนนะคะ ดูนะคะ ลายนี้งามนะคะ ดูใกล้ๆงามนะคะ นี่ ลายนี้ลายแปลกแล้วก็ลายคมนะคะ ลายเล็กก็จริงแต่คมชัด ตัดเสื้อคลุมก็สวย ตัดผ้าซิ่นก็งามนะคะ ให้ท่านเจ็ดร้อยเหมือนกันนะคะ สวยมาก พิเศษไปเลย number สิบสี่นะคะ สุดๆเลยวรดาให้ท่านพิเศษนะคะ สุดๆเลย number สิบสี่ เจ็ดร้อยบาทจากราคาเต็มเก้าเก้าเก้านะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ สุดๆให้ท่านไปเลย ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สวยเนื้อละเอียด เนื้องามมากๆเลยนะคะ โอเค เห็นไหมคะ มีแต่ผืนงามๆ ทับเป็นปึกเป็นปึกไว้เลยนะคะ โอเคอ่ะมาขอเป็นครึ่งท่อนผืนนี้อีกก็แล้วกัน โอ อันนี้ดีนะคะ มีหัวปุกปุยด้วย โชว์หัวปุกปุยก็ได้นะคะ อันนี้ ปกติหัวปุกปุยจะเพิ่มไปราคาไปนะคะ แต่เราไม่เพิ่ม เราก็ยังให้ท่านเหมือนเดิมนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทยังจัดส่งฟรีอีกนะคะ วรดาช่วยนะคะ ช่วยวรดาผลักดันให้สร้างบ้านสร้างร้านให้เสร็จนะคะ รู้สึกจะล่อยหลอและต้นทุนน้อยค่ะ วรดา เนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทนะคะพิเศษส่งฟรี จากเก้าเก้าเก้านะคะต้นทุนน้อยแต่ใจใหญ่ค่ะวรดาใจสู้ค่ะไม่ใช่ใจใหญ่ใจสู้ค่ะ ใจสู้สู้ที่เราจะทำนะคะ number สิบห้านะคะ number สิบห้าสุดๆให้เลยเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทสู้ค่ะทุกอย่างสู้ อย่างทำเกี่ยวบองไม่ได้ง่ายนะคะวรดาทำแต่ตีสี่เพิ่งเสร็จไปบ่ายสามโมงวันนี้ สู้ทุกกรณีค่ะวรดาสู้ค่ะจนกว่าเราจะหมดแรงเนาะ ทำได้ก็ทำไปเนี่ยค่ะ เราจะภูมิใจในที่ว่าเราทำแล้วคนบอกว่าอร่อยคนบอกว่าแซ่บ นะคะอันนี้คือความสำเร็จของเราคือแซ่บนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้เต็มผืนค่ะลายสะเก็ดคำ ลาย สะเก็ดคำอันนี้ลายต้นกำเนิดเกิดผ้าคามมาแรกๆก็คือสะเก็ดคำนะคะลายนี้องค์แม่ เอาไปใส่นะคะเห็นไหมคะท่านพระราชินีรัชกาลปัจจุบันเนี่ยค่ะท่านใส่สวยๆนะคะท่านตัวเล็กๆนะคะท่านใส่มาสกลนครวัดพระธาตุเชิงชุมท่านใส่เสื้อลายนี้กับกางเกงตัดเป็นชุดอะแดปใส่กันโอ้สวยน่ารักนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนหุ่นสวยค่ะนี่ค่ะวรดาก็ให้ท่านเจ็ดร้อยบาทปกติตรงนี้ต้องเก้าเก้าเก้าหรือพันกว่าให้เจ็ดร้อยบาท number ก็สวยนะคะตัวนี้ number ก็สวยสิบหกนะคะสิบหก เจ็ดร้อยบาทนะคะสิบหก เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองเราให้ท่านเต็มที่สะเก็ดคำชื่อก็เพราะ ชื่อก็เพราะลายเป็นสิริมงคลนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอเรียนผ่านช่อง YouTube นะคะวรดาย้ายจากตลาดขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้วนะคะ เราสามารถพูดคุยกันได้นะคะแต่ช่วงบ่าย บางทีทำงานอย่างอื่นหรือว่าตอบช้าก็ไม่เป็นไรนะคะเรายังมีเวลาถ่ายรูปให้ท่านดูนะคะแต่ถ้าสองสามสี่ทุ่มไปแล้วก็อาจจะเป็นเวลานอนนะคะขอขอส่งให้ท่านดูพรุ่งนี้ได้นะคะสินค้ามันอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะคะโอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดอยากได้สินค้าของวรดาก็ทักมานะคะเป็นผ้าซิ่นก็มีนะคะเป็นผ้าขาวก็มีขาวใหญ่สองร้อยเก้าสิบขาวรองสองร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้สินค้าอะไรของวรดาก็ทักทายมานะคะเรายังมีจริงพร้อมขายเรามีของตรงหน้าปกไม่โกหกพ่อแม่พี่น้องนะคะหากท่านใดอยากได้สินค้าของวรดาผ้าคามอยากอุดหนุนวรดาก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะช่วงนี้ใช้เงินมากเลยนะคะ <laughs> ซื้อของแต่ละอย่างก็สูง ค่าช่างก็สูง เพราะเราไม่มีพ่อบ้านทำให้ จ้างอย่างเดียวนะคะ จ้างอย่างเดียวนะคะ วรดายืนหยัดด้วยขาแขนของตัวเองทำทุกอย่างด้วยขาแขนของตัวเองสู้ทุกๆวันก็คือคนเดียวลูกๆก็ไปทำงานนะคะ บางคนบางที่ก็ยังมีสามีมีลูกน้องแต่วรดาไม่มีเพราะไม่มีเงินจ้างนะคะ รายรับเราน้อยนะคะ ก็ทำเองนะคะ หากท่านใดเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรดาผ้าครามเพิ่มเติมด้วยนะคะ ย้ายมาอยู่หนองมันปลาซอยสามทางเข้าหน้าค่ายศรีสกุลวงศ์หน้าป้ายจะมีกินนารีเจ็ดนะคะ ฝั่งตรงข้ามค่ายศรีสกุลวงศ์เข้ามาห้าร้อยเมตร แล้วถึงซอยแรกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอีกร้อยเมตรค่ะ แค่นั้นซอยแรกนะคะ ตรงหน้าค่ายศรีสกุลวงศ์จะมีร้านติดอยู่ร้านพลาสติกยี่สิบบาท อันนั้นคือร้านคุณยายนะคะ เป็นญาติกันนี่แหละ ก็เข้ามาเลยนะคะ ท่านใดอยากอุดหนุนวรดาก็หรืออยากเยี่ยมตอนบ่ายก็เชิญได้ทุกคนนะคะ วรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทุกท่านจริงๆนะคะ ทุกๆคนแต่ไม่สามารถจะเอ่ยนามได้ ถ้าเอ่ยคนนี้คนนี้ก็จะน้อยใจนะคะ ก็ไม่ต้องเอ่ยเอ่ยได้ว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนถือเป็นญาติมิตรสหายกันด้วยนะคะ ทุกๆอย่างมีคุณสมบัติเหมือนกับญาติพี่น้องกันทุกคนนะคะ ขอบคุณอีกครั้ง